ที่บ้านทางสายตำบลหนองกินเพลอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีอาจารย์เฉลิมชัยวรพิมพ์รัตน์หรือครูอ๋อยอดีตข้าราชการครูบำนาญซึ่งหลังเกษียณได้ใช้ที่ว่างเปล่าในพื้นที่กว่า1ไร่ทำเป็นบ่อใช้เลี้ยงหอยรวม16บ่อโดยเล่าที่มาที่ไปว่าตนเป็นคนชอบกินของพื้นบ้านและเห็นว่าหอยเชอรี่สีทองหรือมีหลายชื่อเรียกว่าหอยหวานญี่ปุ่นหอยหวานน้ำจืดหอยเป๋าฮื้อน้ำจืดน่าจะเป็นสัตว์เศรษฐกิจทำเงินได้จึงนำมาทดลองเลี้ยง ปรากฏว่าเลี้ยงง่ายได้ผลตอบแทนดีกว่าการเลี้ยงปลาเลี้ยงกบเพราะต้องคอยดูแลให้อาหารทุกวัน แต่หอยนี้ 2-3 วันค่อยให้หัวอาหารครั้งหนึ่งและให้ครั้งละไม่มากเพราะมีอาหารหลักเป็นพืชน้ำเช่นจอกแหนผักตบชวาหรือพืชบกจำพวกใบมะละกอผักตำลึงซึ่งเป็นผักพื้นบ้านหาได้ทั่วไปมาเป็นอาหารหลักให้กับหอยพวกนี้ ปัจจุบันอาจารย์เฉลิมชัยเลี้ยงหอยหวานทั้งสายพันธุ์เปลือกสีโกโก้และหอยหวานสายพันธุ์เปลือกสีทองการดูแลทำความสะอาดต้องเปิดสปริงเกอร์ใช้ฉีดพ่นน้ำโดยให้น้ำมีการหมุนเวียนเพื่อทำความสะอาดและให้มีแสงแดดธรรมชาติผ่านลงมาที่บ่อเลี้ยงบ้างเล็กน้อยแต่อย่าให้แดดจัดจนเกินไปส่วนน้ำก็ให้ใช้น้ำจากบ่อบาดาลจะดีที่สุดถ้าเป็นน้ำประปาต้องเปิดน้ำขังทิ้งไว้ก่อน 2-3 วันเพื่อให้คลอรีนจืดจางจึงนำมาใช้เลี้ยงได้ อาจารย์เฉลิมชัยได้เล่าต่อว่าบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จะมีประมาณ 2,000 ตัวเพื่อให้ผสมพันธุ์กันจากนั้นแม่พันธุ์ก็จะวางไข่บนท่อ PVC หรือตามผนังบ่อปูนซีเมนต์เมื่อครบเวลา 14 วันค่อยจะเคลื่อนย้ายไข่ไปอยู่ที่บ่ออนุบาลรอจนกว่า 3-4 เดือนก็จะสามารถจับขายได้กิโลกรัมละ 250 บาทส่วนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ถ้าจะจับขายก็ได้คู่ละ 50 บาทส่วนของตนมีทั้งขายแบบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์และที่เลี้ยงให้โตได้ก็จับออกไปนึ่งขายตามตลาดสดเพราะได้ราคาดี 20 ตัวต่อ 60 บาทครั้งหนึ่งทำเงินได้ 3,000 ถึง 4,000 บาทเดือนหนึ่งขายทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์รวมทั้งจับขายแบบเป็นๆและแบบนึ่งเดือนละกว่า 35,000 บาทถึง 40,000 บาทหรือเกือบครึ่งแสนบาทในแต่ละเดือนสำหรับต้นทุนการเลี้ยงหอยชนิดนี้ต้นทุนก็ต่ำมากเพราะสามารถขยายพันธุ์ได้รุ่นต่อรุ่นหมุนเวียนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเลิกเลี้ยงสำคัญเวลาเลี้ยงอย่าให้น้ำสกปรก ให้มีน้ำหมุนเวียนอยู่เสมอเนื้อหอยจะมีรสชาติหอมหวานอร่อยเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคไม่เหมือนหอยที่จับตามธรรมชาติอาจจะมีสารเคมีตกค้างจากการทำไร่ทำนาซึ่งฟาร์มของตนปัจจุบันเลี้ยงหอยโตไม่ทันขายสำหรับเกษตรกรที่ต้องการมีรายได้เสริมเลี้ยงหอยหวานน้ำจืดนี้สามารถสอบถามได้ที่ฟาร์มบ้านทางสายตำบลหนองกินเพลอำเภอวารินชำราบหรือทักสอบถามได้ที่ Facebook เฉลิมชัยวรพิมพ์รัตน์หรือโทรสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0857635739 ยินดีให้คำปรึกษา
ครับอาจารย์